สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นการขุดหลุมนะคะลงฐานราก วันนี้บริษัทก็เลยเข้ามาทำการขุดหลุมนะคะเดี๋ยวเรารอดูว่า ขุดหลุมเนี่ยจะขุดหลุมกันทั้งหมดกี่หลุมนะคะ น่าจะกี่เมตร ลึกสุดเลย ตกลงไปก็แบบเจ็บอะ ไปไหน ร้อน ร้อนปะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังดูแมคโครนะคะ ของทางบริษัทผู้รับเหมากำลังขุดดินอยู่นะคะ ซึ่งการขุดดินขั้นตอนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่ หลังจากที่เราเตรียมพื้นที่แล้วนะคะ ก็คือต้องดูพื้นที่ด้วยว่า clearing ทุกอย่างโอเคไหม พร้อมที่จะขนย้ายเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเข้าพื้นที่นะคะ อย่างเช่นรถแมคโครเข้ามาได้ไหม ทางสะดวกไหม สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ เข้ามาในพื้นที่ได้ไหมที่เราจะทำการสร้างบ้าน เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะดูนะคะว่า แผนผังนะคะ มีการจะเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าการตีผังนะคะ ก็จะดูว่าบริเวณบ้านนะคะ ที่จะสร้างกันเนี่ย เอาบริเวณตรงไหน นะคะ ก็จะมีการตีผังขึ้น แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือการขุดเจาะเสาเข็มนะคะ เอามันไม่มีเสาเข็มนี่หว่า เพราะอะไร เพราะว่าบางพื้นที่นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีเสาเข็ม เพราะว่าดินแข็งอยู่แล้ว พื้นที่ที่ต้องการเสาเข็มนะคะ ก็อยู่กับใกล้ๆชายทะเลนะคะ ที่มีดินเนี่ยมันไม่มั่นคง มันยุบตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าหากอยู่บนภูเขานะคะ ส่วนมากก็จะเป็นดินแข็งค่ะ เขาก็จะทำฐานรากแผ่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้ว ที่ดินตรงนี้นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เสาเข็มค่ะ ใช้ ฐานรากแผ่นะคะ แผ่แบบ ไม่รู้นะ ต้องแผ่ขนาดไหน แต่ก็คงจะเป็นฐานรากใหญ่ค่ะ แล้วก็ จากที่สอบถามมาก็รู้สึกว่าจะต้องใช้เสาเข็มเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นชั้นครึ่ง นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นการทำโครงสร้างนะคะ ของพื้นฐานชั้นล่างนะคะ ประมาณนี้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 5 โมงแล้ว ซึ่งแมคโครเนี่ยเขาก็มาขุดตั้งแต่ 10 โมง ตีไป 11 12 13 14 15 16 17 18 ประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ทิ้งแมคโครไว้ที่นี่ วันนี้เราได้อะไรบ้าง เราได้หลุม นี่คือหลุมนะคะ ที่เขาได้ขุดเอาไว้ หลุมตรงนี้เนี่ยถามว่าขุดทำไม ขุดเพื่อ ที่จะทำฐานแผ่นะคะ footing นะคะ footing คืออะไร คือ รองเท้า คือเท้า นะคะ ตรงนี้ก็สำคัญมาก สิ่งสำคัญที่สุดของการสร้างบ้านเลยก็คือ โครงสร้างของบ้านค่ะ โครงสร้างของบ้านก็เปรียบเสมือน กระดูกของ อะไร ของมนุษย์ ถ้าบ้านเปรียบเหมือนมนุษย์นะคะ โครงสร้างบ้าน ก็คือกระดูกของมนุษย์นี่นะคะ การที่ได้มาดูเราจะให้ความรู้นะคะคร่าวๆ เราอาจจะไม่ได้ให้ความรู้ลึกนะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่วิศวกรหรือสถาปนิก แต่เราก็ พยายามทำความเข้าใจนะคะ คือความรู้นะคะ สามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา นี่พร่ำอะไร เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะคะ เรียกว่าเทือกเขาสอยดาว แล้วโดยรอบๆนะคะ ก็จะเป็น เราปลูกต้นลำไยไว้ค่ะ ที่เนี่ย เขานิยมปลูกต้นลำไยไว้ พอตกเย็นนะคะ เราก็จะมีวิว สวยๆตรงนี้ นี่ วันนี้คือลมนิ่งมาก มันไม่มีลมเลย พรุ่งนี้นะคะก็จะมา ขุด หลุมกันต่อ ก็ถือว่าบริษัทนี้ทำงานเร็วนะคะ ถ้าทำดีนะคะ คุณก็จะได้การโฆษณาจาก ผู้ ใช้บริการนะคะ เนี่ยแหละค่ะ จุดเริ่มต้นของการทำบ้านสวนเกษียณนะคะ ให้ลูกค้านะคะก็คือ พ่อแม่นะคะมาอยู่ ก่อน เหมือนประมาณเป็นพรีเซนเตอร์นะคะว่าการใช้ชีวิตรูปแบบ สวนนะคะเป็นยังไง เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดตนะคะ ก็จะ ทำคลิปออกมาเรื่อยๆค่ะ บ๊ายบาย